เมื่อวานถ่ายงานสนุกไหม
เฮ้าค่ะ
สนุกค่ะ
เฮ้ย ได้รสเดียวกับหนูเลย เย็นที่เป็นเลมอน
คืออะไรอ่ะ
อันนี้น่าจะเป็นมันมีอันหนึงเป็นเลมอนอันหนึงเป็นกล้วยอะแต่จำไม่ได้ว่ามันเป็นเลมอนหรือกล้วย
เลมอนกับกล้วยนี่รสชาตินี่คือฟ้ากับเหวเลยนะ
อืม
พรุ่งนี้จะไปแต่เช้าเลย
ขอดมนะ
พรุ่งนี้ค่ะไป MBK ไปถ่ายรูปนะ โปรเจกต์
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอร่อย
กินแล้วเมื่อวานเพิ่งกินไปเนี่ย
อร่อยมาก กัดไหม
หนูว่าน่าจะอันนี้
คืนกล้วยไปสรุปอันนี้จ้า
จ้า <laughs> อ่ะหนูก็กินกล้วยเหมือนกัน
อันนี้ของเขาอ่ะให้อร่อยไหมคะ
อืม
อร่อยไม่กินอะ
ไม่เอาละ
ถูกค่ะ เก่ง จมูกเก่ง จมูกดี
จมูกดี
ไม่ใครรู้
Olfactory bulb สุดยอด
จมูกมึง
ทำไม
See you in Philippines.